สวัสดีครับสมาชิก Pvcgas ทุกท่านครับมาเจอกับผมอีกแล้วครับในช่องบาโจเก้าศูนย์ Pvcgas นะครับเพื่อนสมาชิกครับเป็น channel สำหรับสมาชิกที่ชื่นชอบ Pvcgas และก็แรงดันแอลกอฮอล์นะครับเพื่อนสมาชิกครับก่อนอื่นนะครับที่จะมาพูดถึงคลิปวันนี้นะครับเพื่อนสมาชิกครับก็ ทำ คอนเทนต์ที่ผมจะทำให้กับเพื่อนสมาชิกครับก็ต้องขอขอบคุณสมาชิกด้วยนะครับที่กดไลค์ให้เป็นกำลังใจผมได้ทำคลิปวิดีโอนะครับเพื่อแบ่งปันความรู้กับเพื่อนเพื่อนสมาชิกที่ชื่นชอบ Pvcgas นะครับเพื่อนสมาชิกครับและก็ ขอขอบคุณสมาชิกนะครับที่กดไม่ชอบด้วยนะครับเพื่อนสมาชิกครับก็ขอขอบคุณมากที่ติชมนะครับแต่ถ้าเป็นไปได้นะครับเพื่อนเพื่อนสมาชิกครับท่านที่กดไม่ชอบนะครับเพื่อนสมาชิกครับท่านที่กดไม่ชอบแล้วนะครับก็ ขอความร่วมมือด้วยกันนะครับถ้ากดไม่ชอบแล้วท่านไม่ชอบตรงไหนนะครับก็กรุณาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ด้วยเลยกันนะครับเพราะว่าบางครั้งบางทีนะครับผู้สมาชิกครับผมก็ไม่รู้หมดทุกอย่างครับ ถ้าผู้สมาชิกกดไม่ชอบแล้วนะครับโดยที่ว่าไม่มีคอมเมนต์นะครับก็ไม่สามารถจะแบ่งปันกับผู้สมาชิกได้รู้ได้ว่าเออ สิ่งที่ผมทำผิดพลาดไปมันคืออะไรนะครับนะถ้ากดไม่ชอบแล้วก็กรุณาคอมเมนต์ด้วยนะครับถ้าท่านมีคลิปวิดีโอก็ช่วยกรุณาทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างด้วยนะครับเพื่อแบ่งปันกับเพื่อนๆสมาชิก ในในที่ชื่นชอบ Pvcgas นะครับเพื่อนสมาชิกครับผมก็ไม่อยากให้ ท่านรู้คนเดียวนะครับถ้าถ้าถ้าขอความร่วมมือความกรุณาและกันนะครับถ้าท่านไม่ชอบแล้วสิ่งที่ผมแล้วที่ทำมาแล้วมันผิดพลาดครับท่านก็กรุณาคอมเมนต์และก็ ถ้ามีคลิปวิดีโอก็ ทิ้งลิงก์ไว้ด้วยแล้วกันครับเพื่อแบ่งปันกับเพื่อนๆสมาชิกครับผมว่าเป็นมันเป็นการดีสักกว่านะครับเพื่อนๆสมาชิกครับที่จะเราเอามาแบ่งปันนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับ ก็ถ้าท่านอยากจะเก็บไว้คนเดียวรู้คนเดียวก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าเกิดว่าท่านมีจิตใจที่จะแบ่งปันกับเพื่อนๆสมาชิกก็ท่านก็วางลิงก์ไว้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็คอมเมนต์ให้กับเพื่อนๆสมาชิกได้รู้แล้วกันนะครับนะ จะเป็นการขอบพระคุณมากนะครับนะที่เราจะมาแชร์แบ่งปันกับเพื่อนๆสมาชิกนะครับนะนะครับก็ขอขอบคุณล่วงหน้าแล้วกันนะครับนะก็ท่านติชมได้นะครับไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าติชมแล้วก็ผิดพลาดตรงไหนที่ผมทำคลิปวิดีโอไปก็ท่านก็ติชม คอมเมนต์มาได้แล้วกันนะครับนะผมจะได้รู้และจะได้แก้ไขนะครับนะเพราะว่าผมไม่ได้รู้คนเดียวนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับผมที่ทำ Pvcgas นะครับนะผมก็ต้องทำไปด้วยศึกษาไปด้วยนะครับนะ ทำผิดทำถูกมันก็เยอะเหมือนกันนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับกว่าที่เราจะได้ตัวที่เราต้องการนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับก็ฝากไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับก็ ถ้าท่านมี นะครับนะ ที่จะแบ่งปันก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับหรือว่าทิ้งลิงก์อะไรก็ได้นะครับก็อย่างเช่นคุณดำ เอ็กซ์ บวกครับก็ขอขอบคุณมากนะครับที่ได้มีลิงก์แบ่งปันไว้ข้างล่างเลยครับก็สมาชิกหลายท่านที่ สอบถามมานะครับ สิ่งไหนท่านที่รู้ท่านก็พิมพ์มานะครับผมก็ขอขอบคุณมากครับสิ่งไหนที่ผมผิดพลาดผิดพลาดก็สมาชิกก็พิมพ์ แสดงความคิดเห็นมาผมก็ขอขอบคุณมากนะครับทั้งติแรงตินะครับเพื่อนสมาชิกครับติชมแล้วก็ที่ชมนะครับเพื่อนสมาชิกครับขอขอบคุณ จากใจจริงๆนะครับเราจะได้รู้เราจะได้แบ่งปันให้กับเพื่อนสมาชิกที่ยังไม่รู้นะครับเพื่อนสมาชิกครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงว่าการออกแบบนะครับการออกแบบ Pvcgas ของเรานะครับหัวใจเริ่มต้นนะครับที่เราจะออกแบบผมก็บอกบอกแบบผมก็เกริ่นไว้ในคลิปก่อนแล้วนะครับว่าวิธีออกแบบนะครับเราต้องออกแบบให้จบครั้งเดียวทีเดียวนะครับต่อไปมันจะต่อยอดได้นะครับผมเกริ่นไว้ตั้งแต่คลิปก่อนแล้วว่าผมจะยกเลิกบอลวาล์วนะครับนะผมจะมาใช้วาล์วออโต้นะครับนะเหมือนกับสไลด์ที่ผมให้ดูกับเพื่อนสมาชิกครั้งแรกนะครับที่มีอยู่ ชุดรังเพลิงไว้สี่ชุดนะครับเพื่อนสมาชิกครับ นั้นจะเป็นชุดนะครับชุดงบน้อยก็ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่แต่ว่ามันจะมีชุดกันรังอยู่นะครับแล้วก็ชุดที่จะเป็น sniper นะครับก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับวันนี้ผมจะให้ดูสองชุดนะครับเพื่อนสมาชิกครับถ้าท่านสมาชิกนะครับนะ ถ้าคิดว่าสมาชิกทำรังเพลิงนะครับคิดว่ารังเพลิงของท่านนะครับกรวยของท่านแรงดีแล้วนะครับนะครบเซตตามเซตที่ต้องการแล้วนะครับนะท่านก็ต้องออกแบบให้เป็นชิ้นเดียวเลยครับต่อไปเราสามารถจะต่อยอดได้เราจะเป็น bullpup ก็ได้นะครับใส่ท้าย เอ็ม สี่ ก็ได้ใส่เป็น bullpup sniper ก็ได้นะครับนะมันจะต่อยอดได้ดีกว่าแต่ว่าข้อสำคัญที่ผมบอกแล้วว่าต้องออกแบบท่อรังเพลิงแล้วก็กรวย ชุดทุกอย่างให้มันได้ตามขนาดมาตรฐานของเราก่อนที่เราจะไปต่อยอดอย่างอื่นนะครับเพื่อนสมาชิกครับวันนี้ ผมให้ดูตัว อ่านี้จะเป็นชุดงบน้อยนะครับเพื่อนสมาชิกครับงบน้อยผมจะเปลี่ยนแปลงใหม่นะครับกลวยก็ยังเป็นกลวยยาว เหมือนเดิมนะครับ ขอไปครับ กลวยก็ยังเป็นกลวยยาวเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ระยะกลวยก็อยู่ที่ยี่สิบเซนเหมือนเดิมนะครับก็ ท่อรังเพลิงก็ยังเป็นสามสิบห้าเซนเหมือนเดิมนะครับใช้วาล์วออโต้นะครับบอลวาล์วผมจะยกเลิกหมดนะครับเพื่อนสมาชิกครับใช้ กลวยรีดนะครับกลวยรีดจะเป็นหกหุนยัดข้างในจะเป็นสี่หุนนะครับเพื่อนสมาชิกครับถ้าเราใช้หกหุนปุ๊บนะครับปืนนะครับแรงส่งมันจะไม่แรงนะครับใช้ก็ ก็ต่อสาม สามทางครับหกหุนนะครับตัดครึ่งนะครับเพื่อนสมาชิกครับหลังจากนั้นก็ใช้ สามทาง สี่หุนนะครับตัดเป็นรูปปากเป็ดเฉียงเข้าไปนะครับแล้วก็ลนลนลนแก๊สลนความร้อน แล้วก็ ยัดสามทางไปครับก็จะเป็นชุดลูกเลื่อนนะครับนะเพื่อนๆสมาชิกครับนี่คือชุดงบน้อยที่ผมจะทำนะครับกันรั้งนะครับ นะครับผมจะใช้ ตะปูสามนิ้วนะครับเพื่อเป็นกันรั้งนะครับแต่ผมจะยังไม่ตัดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันกันรั้งแต่ละตัวมันกันรั้งมันจะไม่เท่ากันนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับข้อตรงนี้จะเป็น ท่อนิ้วนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับเพื่อใส่เป็นชุดกันรั้งนะครับเพื่อล็อกกันรั้งนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆสมาชิกครับ มันจะแน่นนะครับแก๊สมันจะไม่ระบายออกเวลายิงปุ๊บ แก๊สมันจะไม่ออกจาก ตัวโอลิงข้างหลังนะครับก็จะมีตัวล็อกอย่างนี้นะครับป้อนแก๊สป้อนลูก ป้อนลูกก็ข้างหน้านะครับข้างหน้าก็จะเป็น paper แบบนี้นะครับเพื่อนๆสมาชิกครับ นี่ชุดงบน้อยนะครับ ท่อรังเพลิงก็ยังเท่าเดิมอยู่นะครับแค่ผมจะมาเปลี่ยนเป็น วาล์วออโต้หมดบอลวาล์วผมจะไม่ใช้เดี๋ยวพอดูแล้วกันนะครับว่า ชุดงบน้อยนะครับก็เหมือนเดิมครับชุดงบน้อยผมจะไม่มีราง scope ให้นะครับผู้สมาชิกครับก็จะเป็นพานท้าย เอ็ม สี่ เหมือนเดิมนะครับเป็น เป็น ไวเปอร์นะครับผู้สมาชิกครับบางท่านก็ พี่อยากจะได้งบน้อยแต่ขอเป็น วาล์วออโต้ป้อนลูกท้ายอะไรพวกนี้ครับก็เอาครบเซตเหมือนกับตัวท็อปครับแต่ว่าพอไปมาปุ๊บครับราคามันก็จะเท่ากับตัวท็อปนะครับเลยก็จะได้ตัวที่ไม่แรงนะครับผู้เป็นสมาชิกครับถ้าท่านสนใจอยากจะได้ตัวท็อปที่แรงจริงๆเพื่อนๆสมาชิกก็ต้องเอาตัวท็อปไปเลยครับงบน้อยก็คืองบน้อยนะครับตามนั้นนะครับเพราะว่าตัวงบน้อยนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับมันก็ ผมทำมาขึ้นมานะครับเฉพาะ ระยะที่ยิงประมาณสามสิบ สามสิบเมตรเท่านั้นเองนะครับหวังผลนะครับมันจะไม่มันจะไม่ติดกล้องนะครับถ้าเป็น sniper มันก็ต้องติดกล้องมันต้องใช้รังเพลิงอีกแบบหนึ่งกรวยอีกแบบหนึ่งนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับ อ่าอีกตัวหนึ่งนะครับนะตัวนี้ <coughs> ที่ผมออกแบบไปมันจะเป็นตัว sniper นะครับเพื่อนๆสมาชิกครับเหมือนกันนะครับใช้ แต่ว่า ท่อรังเพลิงครับนะเพื่อนๆสมาชิกครับ ท่อรังเพลิงนะครับมันจะยาวกว่าจัวงบน้อยนะครับนะมันจะยาวกว่านะครับเพื่อนๆสมาชิกครับกรวยผมจะทำกรวยแบบใหม่นะครับเพื่อนๆสมาชิกครับ กรวยมันจะไม่เหมือนกับกรวยตัวงบน้อยแล้วก็ตัววาล์วตัวที่เป็นท่อสองชั้นนะครับนะผมจะทำกรวยแบบใหม่นะครับนะแต่ตอนนี้ผมยังไม่บอกนะครับนะผมก็บอกอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับนะเมื่อปืนเสร็จนะครับนะ ก็ ท่อรีดก็เหมือนเดิมนะครับยัดสี่หุ่นข้างในครับหกท่อรีดหกหุ่นยัดสี่หุ่นข้างในครับนะสามทางเหมือนเดิมครับแต่ชุดกันรั้งก็เหมือนเดิมทำเหมือนกับชุดงบน้อยเมื่อกี้นะครับเพื่อนๆสมาชิกครับก็จะเป็น paper นะครับตัวนี้ผมจะจำ เฉพาะแปดมิลเท่านั้นเองนะครับนะ ก็มาดูแล้วกันนะครับนะถ้านะครับนะจุดที่ไม่ตัดนะครับตามข้อต่อตรงๆครับผมจะ ก็ติดกาวธรรมดาเฉยๆนะครับแต่ว่าช่วงนี้ที่ผมตัดนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับถ้าผมตัดให้เหลือหนึ่งเซนนะครับผมจะใช้ผง พี วี ซี หยอดนะครับโดยรอบโดยรอบเลยนะครับทั้งหมดเลยนะครับโดยรอบนะครับเพื่อเสริมความแข็งแรงนะครับอย่าให้ มันระเบิดหลุดได้ง่ายนะครับถ้าเราไม่ใช้ ท่อผง พี วี ซี มาอุดตรงนี้ปุ๊บตรงนี้มันจะรับแรงเยอะนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับเวลาระเบิดนะครับปุ๊บทำให้ มันหลุดได้ง่ายระเบิดออกได้ง่ายนะครับนะเราต้องใช้ผง พี วี ซี นะครับนะถ้าเกิดว่าท่านไม่ใช้ผง พี วี ซี ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่เสริมความแข็งแรงอีกทีก็คือ เจาะยึดน็อตนะครับนะทั้งสองด้านนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับเจาะยึดน็อตทั้งสองด้านเมื่อก่อนผมเจาะยึดน็อตนะครับนะแต่ว่าช่วงหลังผมเลยไม่เจาะยึดน็อตผมจะใช้ผง พี วี ซี นะครับนะมาโรยแล้วก็ใช้กาวร้อนมาหยอดนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับ ก็คันรั้งจะเป็นแบบนี้นะครับก็ใช้ สปูสามนิ้วเหมือนกันนะครับแต่ผมยังไม่ได้ตัดนะครับเพราะว่าคันรั้งแต่ละตัวมันจะไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับอันนี้คือ ถ้าเราออกแบบเซตเดียวนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับชุดเดียวอย่างเดียวไปเลยนะครับต่อไปเราจะมาต่อยอดได้ได้นะครับ เราจะมาใส่ เป็นบูพับอย่างนี้นะครับ ใส่เป็นบูพับอย่างนี้มันก็ได้นะครับนะและถ้าเราเซตท้ายแบบบูพับแบบ sniper นะครับต่อยาวไปอย่างนี้นะครับ มันก็ยังทำได้นะครับนะเพื่อนๆสมาชิกครับหรือจะถ่ายเป็นท้าย เอ็ม สี่ นะครับนะตัว ที ซี อาร์ หรือว่าตัว Viper อะไรแล้วแต่นะครับนะพันท้ายนะครับนะเราก็จะทำตามได้นะครับนะแล้วเราก็สามารถมาใส่ตัว recoil ได้นะครับเพื่อนๆสมาชิกครับตัว recoil นะครับนะผมเคยทำคลิปไปแล้วในชุด full auto นะครับแต่ชุดนั้นผมจะทำให้หยุดไว้ก่อนนะครับนะผมต้องมาทำตัวนี้ก่อนนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันต้องไปตาม step แล้วกันนะครับถ้ามันข้ามไปครับถ้ามันข้ามไปเลยครับนะมันก็ อ่ามันงานมันก็จะไม่ต่อเนื่องนะครับมันต้องไปตามทีละ step ทีละชั้นแล้วกันนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับก็ตรงนี้เราจะสามารถมาต่อยอดได้นะครับ เรามาท้าย ใส่เป็นพันท้ายอะไรก็ได้ท้ายเต็มก็ได้นะครับท้าย เอ็ม โฟร์ ก็ได้นะครับเพื่อนๆสมาชิกครับแล้วจะเป็นตัว recoil ก็ได้อันนี้มันจะทำง่ายนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับถ้าเราออกแบบดีท่อรังเพลิงดีนะครับเราไปต่อยอดงานอย่างอื่นได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราไปใช้บอลวาล์วเหมือนคลิปที่แล้วแต่ผมบอกไปนะครับถ้าเราใช้บอลวาล์วครับงานต่อยอดเราจะต่อยอดไม่ได้นะครับเพื่อนๆสมาชิกครับก็ คลิปนี้นะครับเพื่อนๆสมาชิกครับถ้าชอบก็สิบไลค์เหมือนเดิมนะครับท่านใดที่ดูคลิปของผมแล้วนะครับที่ยังไม่ได้กด subscribe ก็กดกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับนะถ้าเกิดว่าท่านใดที่ไม่ชอบคลิปนี้นะครับก็กรุณาอธิบายไปด้วยข้างหลังข้างล่างนะครับคอมเมนต์ไปด้วยถ้ามีคลิปวิดีโอก็ ทำคลิปวิดีโอทิ้งลิงก์ไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆสมาชิกจะได้เข้าใจนะครับนะขอความร่วมมือแล้วกันนะครับถ้าท่านรู้นะครับก็กรุณามา อ่าเอามาแบ่งปันกับเพื่อนๆสมาชิกไว้ดีกว่านะครับอย่าเก็บไว้คนเดียวครับเก็บไว้คนเดียวก็ก็อยู่ก็รู้คนเดียวนะครับนะถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ แบ่งปันกับเพื่อนๆสมาชิกด้วยแล้วกันนะครับนะผมไม่ได้เก่งนะครับแต่ว่าผม ที่ผมได้ทำคลิปวิดีโอขึ้นมาปุ๊บเผื่อผมที่เอามาแบ่งปันกับเพื่อนๆสมาชิกก็ จากประสบการณ์ที่ผมรู้ผมเลยเอามาแบ่งปันท่านเองครับนะผมไม่อยากจะเก็บไว้คนเดียวถ้าครับนะถ้าเก็บไว้คนเดียวก็คงจะจุกอกตายนะครับ <laughs> พูดเล่นนะครับนะก็ ก็ขอบคุณมากครับเพื่อนๆสมาชิกที่ทนดูทนฟังคลิปของผมนะครับเพื่อนๆสมาชิกกับสมาชิกท่านใดที่มีข้อสงสัยอะไรก็ใต้คอมเมนต์หรือว่าทัก ไอ ดี ไลน์มาแล้วกันนะครับนะก็ผมจะตอบคำถามให้นะครับนะผมจะไม่กักทุกอย่างครับนะผมจะ ให้ด้วยใจทุกอย่างนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับ ครบ หนึ่งพัน sub ครับแจกเหมือนเดิมครับนะหนึ่งแสนวิวแจกเหมือนเดิมนะครับนะผมไม่ขี้เหนียวนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับผมให้ด้วยใจนะครับนะเป็นการขอบคุณเพื่อนสมาชิกที่ มีใจนะครับนะที่ให้กำลังใจผมได้กด subscribe นะครับนะกดไลค์แล้วก็ติชมมานะครับนะผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปวิดีโอกับเพื่อนๆสมาชิกได้รับชมนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ